สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายเวนิช ปู่วงศ์เลขาธิการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่สามสาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นที่จะมาชวนคิดชวนคุย ก็คงจะหนีไม่พ้นประเด็นที่เราติดตามกันมาโดยตลอด คือการ ข้ามขั้วจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย ล่าสุดวันนี้คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ ก็ได้ออกมาแฉเพื่อชาติ ตาม มอตโต้ รายการของคุณชูวิทย์ เรื่องที่ดินซอยทองหล่อ ซึ่งหลากหลายประเด็น ล้วน ต้องยอมรับว่ามีผลกระทบ ต่อการโหวตนายกรัฐมนตรีของ คุณเศรษฐาทวีสินเป็นอย่างมาก เพราะการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี คุณธรรมจริยธรรม ต้อง เป็น ในเชิงประจักษ์ คือ ต้องสะอาดเรียบร้อยทั้งเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม ต้องไม่ด่างพร้อยเรื่องพวกนี้ ซึ่งวันนี้คุณชูวิทย์ ออกมาแฉออกมาเปิดเผยข้อมูล มีเอกสารประกอบ ค่อนข้างที่จะครบถ้วน แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการ โต้แย้งจากคุณเศรษฐาทวีสินแต่อย่างใด เพียงแค่ให้ตัวแทนออกมาให้ข่าว ซึ่ง ตามที่ได้รับฟังได้ติดตามข่าวยังหักล้าง ข้อกล่าวหาของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฏ์ ไม่ได้ ซึ่งนี่ก็จะเป็นเหตุผลหลักอีกเหตุผลหนึ่ง ที่สมาชิกวุฒิสภาหรือสว จะใช้มาเป็น ประเด็นพิจารณาโหวตนายกรัฐมนตรีให้กับคุณเศรษฐาทวีสิน เพราะล่าสุดพรรคก้าวไกลได้ออกแถลงชัดเจนว่า จะไม่โหวต แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ให้แม้แต่คะแนนเดียว นั่นหมายความว่า ฝั่งพรรคก้าวไกล ไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์ พรรคเป็นธรรม อันนี้อยู่ฝั่งก้าวไกลชัดเจน ถ้าคิดเป็นคณิตศาสตร์ถึงแม้ว่าพรรคเพื่อไทย จะรวมเสียงได้ทุกเสียงนอกจากสามพรรคที่ผมได้กล่าวมาแล้ว ยังไงก็ต้อง อาศัยเสียงสวโหวตให้อยู่ดี ซึ่งสมการคณิตศาสตร์นี้ชัดเจน เพราะการที่แคนดิเดตของพรรคไหนก็ตามที่จะได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงขึ้นไป นั่นหมายความว่า ไม่ว่าจะมองมุมไหน เพื่อไทยต้องรวมกับพรรค พลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ กับพรรคสองลุงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยิ่งพรรคก้าวไกลยืน มติสสการประชุมพรรควันนี้เป็นเอกฉันท์ยิ่งเป็นการบีบพรรคเพื่อไทยให้มากขึ้นว่าถึงอย่างไรก็ตาม คุณจะต้อง จับมือกับพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติอย่างแน่นอน ถ้า อยากให้ แคนดิเดต นายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยซึ่งล่าสุด กระแสข่าวยิ่ง ชัดเจนว่าคุณเศรษฐาทวีสินนั้นค่อนข้างที่จะเรียบรี ตอนนี้ขึ้นอยู่กับนายใหญ่ว่า จะตัดสินใจให้คุณอุ๊งอิ๊ง หรือคุณชัยเกษมนิติสิริซึ่ง เหลือ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยแค่สองคน ฉะนั้น รอติดตามการเมืองอย่างสิ้นขบวนความ ต้องเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่าการติดตามการเมืองอย่าติดตามแค่ปรากฏการณ์ ต้องวิเคราะห์ให้ถึงเชิงลึกแล้วจะเข้าใจการเมือง อีกประเด็นหนึ่งพรุ่งนี้ ช่วงเช้าศาลรัฐธรรมนูญจะประชุม วินิจฉัยคำวินิจฉัยก็จะออกมาประมาณช่วงบ่าย กรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญว่า คุณพิธามีสิทธิ์เสนอชื่อ โหวตเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหรือไม่อย่างไร ถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับ ก็จะยืดเวลาการ ประชุมร่วมกันทั้งสอง สภา ไม่ว่าสภาล่างสภาบน หรือที่เรียกกันว่ารัฐสภา ออกไปอีก แต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่รับ ขบวนการก็จะเดินต่อ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ก่อนที่จะถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรี ยังไงพรรคเพื่อไทย ก็ต้อง เชิญพรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติมานั่งแถลงข่าวจับมือจัดตั้งรัฐบาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะถ้าไม่มีสมการสองพรรคสองลุงยังไงเพื่อไทยก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีสำหรับแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอน เพราะถึงอย่างไรก็ตามเหมือนที่ผมเรียนให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเบื้องต้นคลิป ไม่ว่าตัวเลขคณิตศาสตร์ใด ต้องอาศัยเสียงสว ถึงจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องติดตามให้ดี ว่าการเมืองจะเป็นไปในทิศทางไหน เพราะข่าวทุกวันก็เห็นพี่น้องเสื้อแดงที่ไปต่อสู้เพื่อพรรคเพื่อไทยด้วยอุดมการณ์ประชาธิปไตย ออกมาเผาเสื้อออกมาเผาสัญลักษณ์คนเสื้อแดง ทุกวัน นี่ก็แสดงให้เห็นว่า ถ้าพรรคเพื่อไทย เดินเกม โดยตั้งประเด็นเดียวเอานายใหญ่กลับบ้าน เลือกตั้งครั้งหน้าพรรคเพื่อไทยจะเหลือสสต่ำสิบอย่างแน่นอน ฉะนั้น เรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่าการติดตามการเมือง ขอให้ติดตามอย่างรอบด้าน ขอให้วิเคราะห์ แล้วเราจะเข้าใจการเมือง ฉะนั้น ล่าสุดจากการที่ติดตามข่าว การเจรจายังไม่เรียบร้อยสักพักหนึ่ง ที่พรรคเพื่อไทยหวังว่าข้ามขั้วแล้วจะสำเร็จโดยง่ายไม่ง่ายนะครับ คุณอนุทินแถลงที่ทำเนียบรัฐบาลชัดเจนว่าจะต้องมีการพูดคุยกันก่อน ถึงจะมีการโหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยให้พรรคร่วมทุกพรรคมีความเห็นตรงกันไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทย ชาติไทยพัฒนาความเห็นตรงกันว่าต้องมีการพูดคุยเจรจากันก่อน และหลังจากนั้นคุณอนุทินก็มาพูดกับเสาเย้าแย่ว่าเดี๋ยวจะรำเข้ากระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการเจรจายังไม่เรียบร้อยสักพักเดียว ฉะนั้นไม่ง่ายสำหรับพรรคเพื่อไทยที่ถลำลึกเทหมดหน้าตักโดยไม่สน กองเชียร์ คิดอย่างเดียวจะแก้รัฐธรรมนูญ แก้กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริต เอา กฎหมายเดิมกลับมา โทษทุจริตมีกำหนดสิบปีหลังจากนั้นให้ ถือว่าสิ้นอายุความ ซึ่งนายใหญ่ก็จะได้กลับบ้านอย่างเท่ๆโดยไม่สนว่า กองเชียร์พรรคเพื่อไทย จะเจ็บจะแค้นมากน้อยขนาดไหนที่เขาไปต่อสู้ ตายก็มีติดคุกก็มี พิกลพิการในขณะนี้ก็มี โดยเขาไม่